สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกลุ่มคนชอบเอเลี่ยนถล่มโลกนะครับผมเอเลี่ยนครับ
สวัสดีค่ะ และดิฉันถล่มโลกค่ะ
ก่อนเราจะไปลุยกันวันนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
เอาล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกถึงแก่นเลย กับวิทยาศาสตร์สุดล้ำในหนังดัง Interstellar ครับ
อือหือ เรื่องโปรดเลย ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ไอ้ที่เราเห็นในหนังเนี่ยนะ ยานอวกาศเอยหลุมดำกากันชั่วเบิ่มเบิ่มนั่นเอย
ใหญ่มาก
หรือว่ารูหนอนประหลาดประหลาด แล้วก็การเดินทางข้ามเวลาเนี่ย มันมีวิทยาศาสตร์รองรับจริงไหม
งั้นภารกิจวันนี้ของเราก็คือมาไขความลับกัน เริ่มจากยาน Endurance เลย มันเร็วแค่ไหนครับเนี่ย
อืม
เดินทาง 2 ปีไปดาวเสาร์ความเร็วประมาณไหนครับ
ค่ะ ถ้าคิดเลขคร่าวๆนะคะ จากระยะทางเนี่ย ก็ต้องบินเร็วประมาณ70,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
โห 70,000
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เร็วกว่ายานอพอลโล 10 ที่เคยทำสถิติไว้นะคะ อันนั้นประมาณ 40,000 แต่ก็ถือว่าพอฟังขึ้นนะสำหรับเทคโนโลยีในโลกอนาคต
อ๋อ พอได้อยู่ได้อยู่ แล้วที่ยานมันหมุนติ้วๆอะครับ เหมือนเครื่องซักผ้าขนาดยักษ์เลย อันนั้นสร้างแรงโน้มถ่วงได้จริงเหรอครับ
อ๋อทำได้จริงค่ะ อันนี้คือใช้หลักการแรงหนีศูนย์กลางจากการหมุนเลย ในหนังเนี่ย ยาน Endurance เขาออกแบบเป็นวงล้อใช่ไหมคะ รัศมีประมาณ 30 เมตร
ครับครับ
ถ้ามันหมุนครบรอบทุกๆ ประมาณ 11 วินาทีครึ่งเนี่ย ก็จะสร้างความเร่งได้เท่ากับแรงโน้มถ่วงบนโลกเราพอดีเลยค่ะ 9.8 ms square
โห เป๊กเลย
ใช่ค่ะ ขนาดก็พอๆกับสถานีอวกาศนานาชาติ ISS เลยนะ แต่บอกไว้ก่อน ใครมารถง่ายนี่สงสัยมีอ้วกแตกแน่ ๆ ค่ะ
<laughs> ฮ่าฮ่านึกภาพตามแล้วเวียนหัวเลยครับ โอเค พอไปถึงดาวเสาร์ปุ๊บ เจอรูหนอนเลย ประตูสู่กาแล็กซี่อื่น มันคืออะไรกันแน่ครับ หน้าตาเหมือนในหนังเป๊ะไหม
รูหนอนหรือ wormhole เนี่ยนะคะ ตามทฤษฎีแล้วมันคือทางลัดในอวกาศเวลาค่ะ เหมือนเราเจาะอุโมงค์เชื่อมจุด 2 จุดที่มันไกลกันมาก ๆ ในเอกภพเข้าด้วยกัน
อ๋อ ทางลัด
ใช่ค่ะ แล้วแสงมันเดินทางผ่านได้ทำให้เรามองเห็นภาพของอีกฝั่งได้ คล้ายๆ มองผ่านเลนส์นะคะ
แล้วภาพในหนังเทียบกับการจำลองจริงๆล่ะครับ ใกล้เคียงไหม
ในหนังถือว่าทำได้ใกล้เคียงมาก ๆ เลยนะคะ เขาใช้การจำลอง Ray Tracing เหมือนกัน แต่อาจจะแบบว่าปรับให้ดูเข้าใจง่ายขึ้นนิดหน่อย
ครับ
ถ้าเป็นรูหนอนตามทฤษฎีเป๊ะๆที่มันยาวมากๆนะคะ เราอาจจะเห็นภาพกาแล็กซี่อีกฝั่งซ้อนๆกันเป็นชั้นๆเลยค่ะ สวยไปอีกแบบ ส่วนฉากที่บินเข้าไปข้างในการจำลองจริง ๆ อาจจะไม่ได้ดูเป็นท่อชัดเจนแบบนั้นนะคะ
อ๋อ อาจจะทำให้คนดูเก็ตง่ายขึ้นว่าเป็นมิติที่ 4 อะไรแบบนั้น
น่าจะประมาณนั้นค่ะ
ทะลุรูหนอนมาปุ๊บ เจอดาวมิลเลอร์ คลื่นสูงเป็นกิโล โอ้โห แล้วอยู่ใกล้หลุมดำกากันตูว่าอีก ตรงนี้น่าสนใจมากครับ คลื่นยักษ์นี่เกิดจากอะไรครับ
อันนี้เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าแรง tidal ค่ะ หรือ tidal force ของหลุมดำกากันตูอา คือแรงดึงดูดของหลุมดำที่กระทำต่อน้ำด้านที่อยู่ใกล้มันนะคะ มันจะแรงกว่าด้านที่อยู่ไกล
อ๋อ ดึงไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ มันเลยดึงให้น้ำยกตัวสูงขึ้นเป็นคลื่นมหายักษ์แบบนั้นเลย ถ้าคำนวณคร่าวๆนะคะ ดาวมิลเลอร์น่าจะอยู่ห่างจากกากันตูอาประมาณ 4,500 ล้านกิโลเมตร
โห ไกลเหมือนกันนะ
ก็ถือว่าไกลค่ะ
1 ชั่วโมงบนดาวนั้น เท่ากับ 7 ปีบนโลก เวลาเดินช้าลง 60,000 เท่า เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
นี่คือปรากฏการณ์ time dilation ค่ะ หรือการยืดออกของเวลาตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เลย ยิ่งเราเข้าใกล้แหล่งแรงโน้มถ่วงมหาศาล หรือเคลื่อนที่เร็วมากๆ เนี่ย เวลาจะเดินช้าลงเมื่อเทียบกับคนที่อยู่ไกลออกไปค่ะ แต่ว่า
แต่อะไรครับ มีแต่หรือว่าโม้
<laughs> ไม่เชิงโม้ค่ะ แต่มีเงื่อนไขนิดหน่อยคือระยะห่าง 4,500 ล้านกิโลเมตรที่คำนวณจากแรง tidal เมื่อกี้นะคะ จริง ๆ แล้วมันยังไม่ใกล้พอที่จะทำให้เวลาต่างกันขนาด 60,000 เท่าได้นะคะ
อ้าว
ใช่ค่ะ ถ้าการกันทั่วเป็นหลุมดำธรรมดาธรรมดาที่ไม่หมุนนะคะ คำนวณแล้วเวลาจะต่างกันแค่ประมาณ 5%เองค่ะ
เอาเหรอครับ แล้วในหนังแก้ปัญหานี้ยังไงล่ะครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่คิปซอนเสนอทางออกที่แบบสุดขั้วมากๆ คือการกันทั่วเนี่ยต้องไม่ใช่หลุมดำธรรมดาค่ะ แต่ต้องเป็นหลุมดำที่หมุนเร็วจัด ใช่ค่ะ หมุนเร็วเกือบเท่าความเร็วแสงเลย การหมุนเร็วขนาดนี้มันจะไปบิดโครงสร้างอวกาศเวลาใกล้ ๆ ตัวมันอย่างรุนแรงเลยค่ะทำให้มีวงโคจรที่เสถียรอยู่ใกล้กับขอบฟ้าเหตุการณ์มาก
ขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ Event Horizon อยู่ใกล้มาก ๆ แค่ประมาณ 6,000 กิโลเมตรจากขอบเอง ซึ่งระยะนี้แหละค่ะที่ใกล้พอจะทำให้เกิด Time Dilation รุนแรงขนาด 1 ชั่วโมงเท่ากับ 7 ปีได้จริง
โอ้โห เพิ่งเข้าใจเลย ต้องหมุนเร็วขนาดนั้นเลย สุดยอดจริง ๆ แล้วตอนคูเปอร์ตกลงไปในหลุมดำเหรอครับ ไปโผล่ใน tesseract ได้ไง ไม่โดนยืดเป็นสปาเกตตี้เหรอครับ
เรื่องรอดจาก spaghettification หรือการถูกยืดเนี่ย เป็นไปได้ค่ะ เพราะกากันตูอาเป็นหลุมดำแบบหมุนไงคะ โครงสร้างข้างในมันซับซ้อนกว่า แล้วถ้าคูเปอร์เข้าถูกมุมพอดี แรง tidal อาจจะไม่แรงพอจะฉีกร่างเขาได้
อ๋อ มีมุมรอดด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนการรอดจาก singularity หรือจุดเอกฐานใจกลางหลุมดำ อันนี้เป็นการคาดเดาทางทฤษฎีล้วนๆเลยค่ะ มีแนวคิดว่าหลุมดำแก่ๆ มากๆ อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า gentle singularity ที่มันไม่ได้รุนแรงสุดขีด
Singularity แบบอ่อนโยน
ประมาณนั้นค่ะ แล้วถ้าพุ่งเข้าหาด้วยความเร็วใกล้แสงอย่างที่ทาร์สบอกในหนัง ก็อาจจะรอดได้ แต่ยังเป็นแค่แนวคิดนะคะ ยังไม่มีใครรู้จริง ๆ
ฟังดูเสี่ยงดวงสุดๆเลย แล้ว tesseract ไอห้องนอนซ้อนๆกันนั่นมันคืออะไรกันแน่ครับ
Tesseract ในหนังเนี่ยเขาจินตนาการเป็นวัตถุสี่มิติค่ะ ที่เชื่อว่าสร้างโดยพวกเขาสิ่งมีชีวิตที่สร้างรูหนอนนั่นแหละค่ะ
อ๋อ พวกเดียวกัน
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นโครงสร้างที่ดึงคูเปอร์ออกจากใจกลางหลุมดำไปสู่มิติที่สูงกว่า อาจจะเป็นมิติที่ 5 หรือที่เรียกว่า bulk ตามทฤษฎีที่ว่าเอกภพเราอาจเป็นแค่แผ่นบางๆ ในมิติที่ใหญ่กว่านั้น
ครับครับ
แล้วมันก็เชื่อมต่อกลับมายังห้องนอนของเมิร์ฟในอดีต ข้างในนั้นนะคะเวลาไม่ได้ไหลไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่มันถูกแสดงออกมาเป็นมิติเชิงพื้นที่เลย ให้คูเปอร์เคลื่อนที่ไปมาในไทม์ไลน์ต่างๆ ของห้องนอนเมิร์ฟได้
โห เหมือนเดินดูหนังประวัติศาสตร์ของห้องนั้นได้เลย แล้วส่งข้อความกลับอดีตผ่านนาฬิกาได้ยังไงครับ อันนี้งงมาก
ตรงเนี้ยแหละค่ะที่ว้าวมาก คูเปอร์ใช้แรงโน้มถ่วงค่ะ
แรงโน้มถ่วง
ใช่ค่ะ ตามทฤษฎีบางอย่างนะคะ เขาเชื่อว่าแรงโน้มถ่วงเป็นแรงชนิดเดียวที่อาจจะทะลุมิติเวลาได้ ไม่เหมือนแสงหรือสสารอื่น
อ๋อ ทะลุได้
ๆ ค่ะ คูเปอร์เลยใช้แรงโน้มถ่วงส่งข้อมูลควอนตัมที่จำเป็นให้เมิร์ฟในอดีต ผ่านการขยับเข็มนาฬิกาไงคะ นี่แหละค่ะที่มาของความผิดปกติทางแรงโน้มถ่วง ที่เขาเจอตอนต้นเรื่อง ไม่ใช่ผีที่ไหน
แต่เป็นพ่อตัวเองจากอนาคต โอ้โห วนลูปเลย
ใช่เลยค่ะ มันวนเป็นลูปจริง ๆ ซึ่งมันก็ชี้ไปที่แนวคิดเรื่องวงจรเหตุการณ์ที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าหรือ predetermined loop นะคะ
เหมือนเปลี่ยนอดีตไม่ได้
ถูกต้องค่ะ มีหลักการชื่อ Novikov Self Consistency Principle ที่บอกว่าเราเปลี่ยนอดีตให้เกิดความขัดแย้งไม่ได้ เหตุการณ์มันจะปรับตัวเองให้สอดคล้องกันเสมอ เหมือนวงจรที่ไม่มีจุดเริ่มต้นจริง
แล้วเจตจำนงเสรีเราอยู่ตรงไหนล่ะครับเนี่ย น่าคิดนะ
ๆ นั่นน่ะสิคะ น่าคิดมาก ๆ
โห Interstellar นี่มันสุดยอดจริง ๆ ครับ ใส่ใจรายละเอียดวิทยาศาสตร์ลึกซึ้งมาก ๆ เลย มีทั้งสัมพัทธภาพ ควอนตัม แนวคิดล้ำ ๆ อย่างมิติที่สูงกว่า ถึงแม้บางส่วนจะยังเป็นแค่ทฤษฎีหรือแบบว่าต้องใช้จินตนาการทางวิทยาศาสตร์ช่วยเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ ระหว่างวิทยาศาสตร์จริงกับจินตนาการที่น่าทึ่งสุด ๆ ค่ะ
ใครที่ดู Interstellar แค่รอบเดียวแล้วคิดว่าเข้าใจหมดแล้วเนี่ยอาจจะต้องกลับไปดูใหม่นะ
ใช่เลยค่ะ คือพอดูซ้ำแล้วมันแบบ เฮ้ย มีรายละเอียดซ่อนอยู่เพียบเลย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกัน มาขุดคุ้ยไอ้ detail เล็ก ๆ น้อยๆนี่แหละ กับความหมายเรื่องเวลา ความรักที่หนังซ่อนไว้
งั้นเริ่มเลยไหมคะ
เอาเลย เรื่องแรกที่แบบชัดมากตอนดูซ้ำคือเรื่องผีในห้องเมิร์ฟไง
อ๋อ ที่ตอนแรกงงๆกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่พอดูรอบสองคือ อ๋อ มันคือคูเปอร์จากอนาคตไง ที่อยู่ใน tesseract
แล้วที่พีคคือประโยคแรก ๆ เลย ที่เมิร์ฟพูดกับพ่อว่า หนูนึกว่าพ่อเป็นผี
เออ นั่นดิ เหมือน spoil ตอนจบแบบไม่ตั้งใจเลยอ่ะ โคตรเจ๋ง
แล้วไอพิกัดฐานนาซาล่ะคะ ที่คูเปอร์ได้จากฝุ่นที่ผีทำตกไว้
อันนั้นก็พีค พอมารู้ตอนท้ายว่าคูเปอร์ในอนาคตนั่นแหละ ส่งข้อมูลผ่านแรงโน้มถ่วงกลับมา
ส่งให้ตัวเองในอดีตซะงั้น
เออ และคำถามคือจุดเริ่มต้นมันอยู่ไหนละทีเนี้ย
นั่นสิคะ วนเป็นงูกินหางเลย แบบ Bootstrap Paradox สไตล์โนแลนเขาล่ะ ไม่มีคำตอบชัดๆหรอก
ชอบทำให้เราคิดเยอะ <laughs> และมีอีกฉากหนึ่งที่พอดูซ้ำแล้วเครียดกว่าเดิมอีก
ฉากไหนคะ ดาวน้ำเหรอ
ใช่ ดาวมิลเลอร์ไง ที่เวลา1 ชั่วโมงเท่ากับ 7 ปีบนโลก คือเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาต่างกันเยอะ
อ่าฮะ
แต่พอมีคนไปแกะว่าเสียงนาฬิกาติ๊กติ๊กที่ดังตลอดน่ะ
ค่ะ
ได้ยินชัดเลย
แต่ละติ๊กคือ1 วันบนโลกผ่านไป
โห จริงเหรอคะ แค่คิดก็แบบใจหายเลยนะ เสียเวลาไปตั้ง 23 ปี แป๊บเดียวเอง
ใช่ แล้วไอ้คำพูดเท่ๆ ของคูเปอร์ก่อนไปที่บอกเมิร์ฟว่า พ่อแม่อาจเป็นเหมือนผีในอนาคตของลูก
อืม พูดเท่มาก
ดันเป็นจริงแบบตรงตัวเลย ทั้งเป็นผีตัวจริงใน tesseract ทั้งตอนกลับมาเจอเมิร์ฟตอนแก่มากๆ เหมือนคูเปอร์กลายเป็นผีจากอดีตของเมิร์ฟไปแล้วจริง ๆ ด้วย
และมีเรื่องคำถามนิดนึงนะ เกี่ยวกับกฎภารกิจลาซารัสชุดแรก
ที่ว่าห้ามมีพันธะ
ใช่ใช่ ต้องไร้พันธะเพื่อส่วนรวม แต่พอมาภารกิจ Endurance ของคูเปอร์นี่มีทั้งพ่อห่วงลูก
มีทั้งลูกสาวนักวิทยาศาสตร์ตามหาคนรักก็คือดรแบรนด์ลูกสาวนะคะ
แต่ไอคนที่ไม่น่ามีพันธะอะไรเลยอย่างดรแมน แมตต์เดมอนน่ะ
อ๋อ ที่โผล่มาเซอร์ไพรส์
กลับเห็นแก่ตัวสุดๆ เพราะกลัวตายซะงั้น ย้อนแย้งดิ
ส่วนเรื่องความลับของศาสตราจารย์แบรนด์ไมเคิลเคนอันนี้ก็น่าทึ่งนะ พอดูซ้ำแล้วแบบขนลุกเลย
ยังไงนะ
ก็ที่เขาผลักดันแผน A ย้ายคนทั้งโลกไปดาวใหม่ไงคะ จริง ๆ เขารู้มาตลอดว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้
เอ้าเหรอทำไมล่ะ
เพราะสมการแรงโน้มถ่วงที่ต้องใช้ย้ายคนเยอะขนาดนั้น มันต้องการข้อมูลควอนตัมจากในหลุมดำ
ซึ่งเขาคิดว่าไม่มีทางได้มา
ใช่ค่ะ เขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลย การแสดงของไมเคิลเคนที่เก็บความลับนี้ไว้คือสุดยอดมาก
โอ้เก็บเนียนจริง ๆ แต่ไอตอนส่งข้อมูลควอนตัมผ่านรหัสมอร์สบนเข็มนาฬิกาเนี่ยนะ
ตอนอยู่ใน tesseract
คือพอดูซ้ำๆก็แอบคิดนิดนึงว่ามันดูง่ายไปหน่อยไหม
ก็อาจจะดูสะดวกไปนิดนึงแต่ก็นะคะ หนังไซไฟอะนะ
ให้เขาหน่อยๆอ่ะ นอกจาก detail พวกนี้แล้ว หนังมันยังมีแก่นเรื่องที่ลึกกว่านั้นอีก คือเรื่องเวลากับความรัก
ใช่ค่ะ ซึ่งช่อง Life Stories of O เขาวิเคราะห์ได้น่าสนใจมาก
เขาบอกว่าโนแลนไม่ได้มั่วนะเรื่องเวลาเนี่ย เขาอิงหลักการจริง ๆ ว่าเวลาคือมิติที่ 4 ยืดหดได้ตามแรงโน้มถ่วง
อืม ใกล้หลุมดำเวลายิ่งช้า
แล้วจริง ๆ อดีตปัจจุบันอนาคตมันเกิดพร้อมกันหมด แต่เราแค่รับรู้ไปทีละขั้น
เหมือนลูกศรแห่งเวลาที่พุ่งไปข้างหน้าเพราะกฎเอนโทรปีการสลายตัว
โนแลนยังแอบเปรียบเทียบกับการดูหนังด้วยนะ
ยังไงคะ
การที่หนังตัดสลับเวลาไปมา เหมือนเราควบคุมการดูได้ แต่สุดท้ายก็ต้องดูไปทีละเฟรมอยู่ดี หนีลูกศรเวลาไม่พ้น
อ๋อ เหมือนชีวิตจริงเลย
ใช่เลย ฉากที่คูเปอร์กลับมาดูวิดีโอลูกๆที่โตไป 23 ปีแล้วอ่ะ อันนั้นคือสะเทือนใจสุด
จริงค่ะ มันจี้ใจดำมาก
ๆ มันเหมือนชีวิตเราเลย เวลาห่างเพื่อน ห่างครอบครัวนานๆ กลับมาอีกทีทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ต้านเวลาไม่ได้จริง
ซึ่งมนุษย์เราก็พยายามจะก้าวข้ามเวลาด้วยการบันทึกเรื่องราวต่างๆ เนาะ ทั้งหนังสือรูปถ่ายหนัง
ๆ เหมือนที่เราทำกันอยู่นี้แหละ
แต่การเข้าถึงอดีต ปัจจุบัน อนาคตได้แบบพวก bulk beings ในเรื่องอะค่ะ ก็มีปัญหาเหมือนกัน
พวกมนุษย์ในอนาคตที่อยู่ในมิติที่ 5 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือข้อมูลมันเยอะไปหมดจนหาจุดเชื่อมที่เฉพาะเจาะจงไม่ได้
อ่า แล้วจุดเชื่อมโยงนั้นคืออะไรล่ะ
คือความรักไงคะ แต่ไม่ใช่แค่ความรักของคูเปอร์ต่อเมิร์ฟนะเป็นความรักของเมิร์ฟที่มีต่อพ่อต่างหาก
แต่เป็น
ที่เป็นเหมือนสมอเรือให้คูเปอร์หาช่วงเวลาที่ใช่เจอ แล้วส่งข้อมูลผ่านนาฬิกา
โอ้โห จุดนี้คือซึ้งจริง ทำให้ความรักมันไม่ใช่แค่อารมณ์ แต่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญเลย
ถูกต้องค่ะ สรุปคือความรักในเรื่องนี้ไม่ใช่พลังวิเศษอะไร แต่มันผูกพันกับการรับมือกับเวลาความสูญเสีย
เหมือนบทกวีที่ดรแบรนด์ชอบพูด อย่าจากไปอย่างสงบในรัตติกาลนั้น
ใช่ คือการต่อสู้กับเอนโทรปี การสลายตัวซึ่งเป็นศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความตาย
โห พอมาเจาะลึกแบบนี้ Interstellar นี่มันมีอะไรให้คิดเยอะกว่าที่เห็นเยอะเลยจริง ๆ นะ
ทั้ง detail เล็ก ๆ แล้วก็ความหมายลึก ๆ เรื่องเวลา ความรัก การต่อสู้ โอเค มาเริ่มกันที่เรื่องโปรดของโนแลนเลยดีกว่าค่ะ เรื่องเวลา
ครับ โนแลนแกหมกมุ่นกับเวลาจริง ๆ นะ ใน Interstellar นี่ชัดมาก
ชัดสุด ๆ เรื่องสัมพัทธภาพไงคะ
อืม
เวลาเดินเท่ากันอย่างดาวเคราะห์น้ำนั่นนะคะ
อ๋อ ดาวมิลเลอร์ ที่ชั่วโมงเดียวบนนั้น
เท่ากับ 7 ปีบนโลก
ฟังแล้วแบบใจหายว่าเวลาเดินเร็วมาก
โห ละเอียดขนาดนั้นเลย แล้วยังมียาน Endurance อีก ที่ดีไซน์เหมือนหน้าปัดนาฬิกา
ครับ มี 12 ช่องเป๊ะเลย ใส่ใจรายละเอียดสุด ๆ ครับโนแลนนี่
แล้วอีกจุดหนึ่งที่แบบว่าซ่อนความหมายไว้เยอะ แต่คนอาจจะมองข้ามไป ก็คือชั้นหนังสือในห้องเมิร์ฟเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่ชั้นหนังสือธรรมดาธรรมดานะ
มันคืออะไรคะ มีอะไรซ่อนอยู่
คือโนแลนแกเลือกหนังสือแต่ละเล่มมาเองเลยครับ แบบว่าซ่อนธีมหลักของหนังไว้เพียบ
อย่างเช่นเล่มไหนบ้างคะ
ก็มีอย่าง The Go Between ที่ประโยคเปิดคือ อดีตคือต่างแดน พวกเขาทำสิ่งต่างๆ ต่างไปจากเรา โห ตรงเป๊ะกับเรื่องเวลาในหนังเลย
อ๋อจริงด้วย แล้วมีเล่มอื่นอีกไหมคะ
มีครับ A Wrinkle in Time ก็มีพูดถึงมิติที่สูงกว่า มี tesseract เหมือนในหนังเด๊ะๆเลย
เหมือนกันเลยเหรอคะ สงสัยแกชอบไปร้านหนังสือมือสองหาไอเดียแน่ ๆ
<laughs> อาจจะใช่ครับ แล้วก็มี The Stand ของ Stephen King ด้วยนะ เรื่องเกี่ยวกับโลกหลังหายนะ มนุษย์ต้องหาทางรอด
<laughs> คุ้นๆเลยค่ะ เหมือนธีมหลักของหนังเลย
ใช่ครับผม ชั้นหนังสือนี่คือขุมทรัพย์เลยแหละ
นอกจากเนื้อเรื่องที่ล้ำแล้วนะคะ การสร้างหนังเรื่องนี้ก็แบบว่าไม่ธรรมดาเลย
ใช่ครับ โนแลนแกเป็นพวกชอบทำจริง ไม่ชอบ CG เยอะ
อย่างฉากทุ่งข้าวโพดกว้างๆนั่น
ๆ อันนั้นปลูกจริงเลยครับ 500 เอเคอร์
โห ปลูกจริงเลยเหรอคะ แล้วทำไงต่ออะคะ
ถ่ายเสร็จเขาก็ขายข้าวโพดต่อได้กำไรด้วยนะ
อัจฉริยะจริงๆค่ะ <laughs> แล้วฉากพายุฝุ่นล่ะคะ ดูจริงมาก
อันนั้นก็ไปถ่ายเมืองจริง ๆ ครับ และเอาพัดลมยักษ์เป่าฝุ่นทรายเข้าไปเลย
โห เล่นใหญ่มาก
ที่สุดยอดกว่านั้นคือหลุมดำกากันทัวครับ อันนั้นไม่ได้มั่วๆขึ้นมานะ
เอ้าเหรอคะ นึกว่าสร้างจากคอมพิวเตอร์เฉย
คือใช้คอมนั่นแหละครับ แต่ render ตามสมการจริงของไอน์สไตน์เลย ละเอียดมากจนนักวิทยาศาสตร์เอาไปทำวิจัยต่อได้ตั้ง 3 ฉบับ
ๆ โห สุดยอด ได้ยินว่า render นานมากด้วย
ครับ เฟรมเดียวใช้เวลาเป็นร้อยชั่วโมง บ้าไปแล้วจริง
สุดยอดเลยค่ะ อ่ะ มาถึงจุดที่หลายคนอาจจะงงกันที่สุด ตอนจบที่คูเปอร์เข้าไปในหลุมดำ
ๆ ครับ แล้วไปโผล่ใน tesseract หรือลูกบาศก์ 5 มิตินั่นแหละ ที่เชื่อมกับห้องนอนเมิร์ฟผ่านชั้นหนังสือ
ค่ะ ตรงนั้นมันคืออะไรกันเนี่ยคะ สรุปง่ายๆได้ไหม
สรุปก็คือมนุษย์ในอนาคตอะครับ อาจจะเป็นลูกหลานทาร์สกับเคสก็ได้ใครจะรู้ เขาสร้างมิตินี้ขึ้นมา
สร้างขึ้นมาเพื่อ
เพื่อให้คูเปอร์เนี่ยสามารถส่งข้อมูลควอนตัมข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง กลับไปให้เมิร์ฟในอดีตได้ครับ
อ๋อ ส่งผ่านแรงโน้มถ่วง ผ่านหนังสือที่ตกลงมา
ใช่ครับ ใช้แรงโน้มถ่วงส่งรหัสมอร์สผ่านเข็มนาฬิกา ผ่านฝุ่น ผ่านหนังสือ เพื่อให้เมิร์ฟไขสมการกู้โลกได้
งั้นผีที่เมิร์ฟเห็นตอนเด็กๆก็คือ
ก็คือพ่อตัวเองในอนาคตนั่นแหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วทำไมต้องทำซับซ้อนแบบนี้ล่ะคะ ทำไมมนุษย์อนาคตไม่มาบอกตรงๆเลย
คือเขาเข้าไปแก้ไขอดีตโดยตรงไม่ได้ครับ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า paradox ความยุ่งเหยิงของเส้นเวลา อาจจะทำให้อนาคตพังไปเลย
เหมือนเราอ่านหนังสือย้อนกลับไปอ่านได้ แต่แก้เนื้อเรื่องไม่ได้แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก
หนังก็ยังพูดถึงเรื่องความรักด้วยนะคะว่าเป็นสิ่งเดียวที่อาจจะข้ามมิติเวลาได้
ใช่ครับ นี่คือเหตุผลที่คูเปอร์เชื่อมต่อกับเมิร์ฟได้ แม้จะอยู่ต่างมิติกัน
และก็เป็นเหตุผลที่ตอนท้ายสุดเขาถึงเลือกที่ไม่ได้อยู่สบายๆบนสถานีคูเปอร์สเตชัน
ใช่ครับ สถานีที่ตั้งชื่อตามลูกสาวเขานั่นแหละ แต่เขาเลือกเดินทางต่อ
ไปหาแบรนด์ที่ดาวเคราะห์ดวงใหม่
ใช่ครับ เพราะสาระสำคัญคือ มนุษย์เราต้องเป็นนักบุกเบิก เป็นนักสำรวจ ไม่ใช่แค่ผู้ดูแลอดีต
เหมือนอดัมกับอีฟเริ่มต้นโลกใหม่
ประมาณนั้นเลยครับ เริ่มต้นบทใหม่ของมนุษยชาติ หวังว่าดาวดวงใหม่จะมี Wi-Fi แรงๆนะครับ
<laughs> หัวเราะเบาๆ นั่นสิคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเจาะลึก Interstellar ในวันนี้ หวังว่าจะทำให้เข้าใจหนังเรื่องนี้มากขึ้น หรืออยากกลับไปดูอีกรอบเลยเหรอ
ครับผม หนังมันทิ้งอะไรให้คิดเยอะจริง
ใช่ค่ะ อย่างเช่น ถ้าความรักมันข้ามมิติได้จริง แล้วมุกตลกปั่นๆของเราสองคนนี่ มันจะส่งไปถึงต่างดาวได้ไหมคะเนี่ย
ๆ <laughs> เออ อันนี้น่าคิดนะครับ ถ้าชอบการพูดคุยเจาะลึกแบบนี้ แต่ยังปั่นป่วนนิดๆแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องกลุ่มคนชอบเอเลี่ยนถล่มโลกของพวกเราไว้ด้วยนะคะ
ครับ จะได้ไม่พลาดการเดินทางครั้งต่อไปของเรา
สำหรับวันนี้พวกเราเอเลี่ยน
และถล่มโลก ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ